นะครับ อีกทีหนึ่งโอเคนะฮะวันนี้นะฮะ น่าเข้าไปดูกัน สักครู่ครับ ใครที่เข้ามาแล้วตอนนี้อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็คือ ORA Good Cat นะฮะ โอเค เสียงมาไหมเสียงมาโอเคครับเรียบร้อย โอเคนะครับตอนนี้นะฮะมิกกี้นะครับอยู่กับรถที่เป็นกระแส ไม่ว่าเป็นกระแสอะไรเป็นอะไรที่ต้องตาต้องใจของหลายๆคนมากๆครับผมโคตรโชคดีเลยที่มีรถมาให้เราได้รีวิวที่จริงอะผมว่าอยากจะดูรถรุ่นนี้มานานแล้วแต่ตอนนี้ได้โอกาสเลยนะได้โอกาสดูพร้อมๆกันเลยรีวิวกับตัวรถที่เป็นไลฟ์สดนะผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมามากนะครับ พามาดูก่อนเมื่อกี้ผมเช็คเสียงนะเสียงโอเคอยู่นะฮะแล้วก็ใช้งานได้ชัดเจนเตรียมตัวอะไรกันมามากโอเค เริ่มจากนะครับตัวรูปร่างของตัวรถก่อนเดี๋ยวผมขอ เอาดูกุญแจก่อนกุญแจนี่ผมขออนุญาตไม่แกะซองออกนะนี่ครับน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับก็นี่ข้างหลังมีสัญลักษณ์ ORA Good Cat อยู่นะครับ เข้าไปที่ตัวรถก็เป็นปกตินะฮะเดี๋ยวผมขอกลับกล้องเพื่อให้ดูรถกันก่อนนะครับไม่ต้องมาดูหน้าผมเยอะนะฮะกลับกล้องแล้วนะครับสำหรับรถ ORA Good Cat นะฮะตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับรถไม่เล็กนะหลายๆคนที่ยังไม่เห็นตัวจริงเนี่ยก็นึกว่าจะเป็นตัวไซส์เท่ากับมินิคูเปอร์นะครับ4ประตูซึ่งปกติมินิคูเปอร์มี2ประตูใช่ป่ะแต่ตัว4ประตูมันคือคันที่แมนแต่ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะครับพอๆกับคันที่แมนเลยนะแต่หน้าตาน่ารักมากดูหน้าตากันชัดๆก่อนนะหน้าตาน่ารักมากนะครับ ไฟ Intelligent Light นะอย่างที่ท่านเห็นนะครับสัญลักษณ์ อัศเจรีอย่างนี้นะครับเป็นที่ต้องตาต้องใจมากนะก็คือเห็นแล้วก็ต้องชะงักตกใจผมชอบตรงนี้นิดนึงนะแล้วรายละเอียดตรงนี้นะเหมือนสวยงามนะครับ อันนี้มีวิ่งทดสอบมาแล้วมีกล้องซ่อนได้เนียนมากๆสวยดีนะ พามาดูกันก่อนพามาดูไลท์กันรอบๆคันเดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันว่าใต้ฝากระโปรงเป็นยังไง ล้อคันนี้นะให้มากับ ขนาด18นิ้วนะครับ215 50 18รุ่นนี้จะ ล้อไซส์เนี้ยจะมีทั้งหมด2รุ่นบอกก่อนว่ารถ ORA Good Cat จะมีทั้งหมด3รุ่นมีรุ่น400 Tech 400 Pro แล้วก็500 Pro นะครับ ตัวนี้เป็นตัว400 Pro นะครับซึ่งตัวล้อเนี่ย18นิ้วเนี่ยจะมาทั้งหมด2รุ่นจะเป็นตัวท็อปก็เป็นลายนี้จะเป็นไซส์นี้เหมือนกันแล้วก็ เป็นขนาดล้อ5รู114หลายคนไม่รู้ว่าทำยังไงก็คือวิธีการดูนะผมขออนุญาตแกะนะเห็นนะ วัด center ตรงล้อตรงน็อต ระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับตรงนี้ถึงตรงนี้ตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นทะแยงนะครับ5รู114นะฮะ.3นะครับก็เป็นสเปคล้อที่ทั่วไปไม่ใช่วัดตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับหรือว่าไม่ใช่วัด center ตรงนี้นะวัดตรงนี้ถึงตรงนี้5รู114นี่ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับใส่เข้าไปที่เดิม นะครับ5รู114 4วงเลย นี่2 1 5 50 18คือไซส์18นะครับ4วงเลยพาค่อยๆดูนะค่อยๆดูตอนนี้พามาดูพื้นฐานด้านนอกก่อนเดี๋ยวพาไปขับด้วยนะครับ ตัวรถสวยงามมากเป็น ระบบสัมผัสแล้วถ้ามีกุญแจที่มือเนี่ยก็สามารถทั้งล็อก ทั้ง เปิดได้เลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยปกติพื้นฐานทั่วไปให้มาค่อนข้างดีนะครับจะเปิดรถก็อย่างนี้ได้เลยนะครับตัวรถอันนี้ผมขอไม่แกะนะครับมายังไงอย่างนั้นเลยยังไม่ได้ ล้างนะครับคือรถก็ใหม่อยู่แล้วจะล้างทำไมนะครับ วัสดุภายใน ให้มาเกินคาดคือวัสดุทดแทนของเขานะฮะตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า หนังสังเคราะห์แล้วกันนะครับถ้าในโบชัว electric ของในโบชัวของ ORA นะครับจะเขาเขียนว่าหนังกลับแต่ว่าผมเรียกว่าหนังสังเคราะห์แล้วกัน ตัวลำโพงออกแบบมาสวยงามนะดีไซน์วัสดุไม่ธรรมดานะโอเคเลย ใช้ได้นะครับหน้าจอ7นิ้วนะครับทั้งสองฝั่งแยกกันนะระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับจะค่อนข้างยาวมาเลยทีเดียว ยาวสวยงามมาก ตัวพวงมาลัยตรงพวงมาลัย multifunction ตัวนี้เป็นตัวรองตัว400 Pro นะครับก็จะให้มาอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้เยอะมากๆขอเบาเสียงหน่อย นี่ เริ่มต้นด้วย Navigator เลยนะครับอันนี้ก็บอกว่าตรวจสอบกุญแจไม่เจอกุญแจอยู่นี่โอเค พวงมาลัยสวยงามนะครับเบาะใต้เบาะนะก็จะเป็นหนังเนี่ยหนังสังเคราะห์เช่นกันชิ้นส่วนชิ้นนี้กับตรงนี้เป็นหนังผสมหนังสังเคราะห์เวลานั่งจะหนึบๆหน่อยตอนนี้พลาสติกยังไม่แกะนี่คันนี้มันใหม่มากๆอ่ะมันเพิ่งวิ่ง มาจากศูนย์เลยมั้งเนี่ยนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จอันนี้ wireless charge นะครับเดี๋ยวผมชาร์จให้ดูนะฮะ wireless charge ก็จะวางว่าจะชาร์จผมไม่แน่ใจว่าต้องสตาร์ทหรือเปล่าถ้าต้องสตาร์ทนะรู้สึกว่าต้องสตาร์ทนะครับ วิธีการมันก็จะค่อยสตาร์ทให้อีกทีหนึ่งตอนที่เราสตาร์ทรถอันนี้มันไม่ได้ไปสตาร์ทนะครับไม่หรือว่าโทรศัพท์ผมเก่าไปไม่ใช่นะโทรศัพท์ผมก็โอเคนะใหม่อยู่ นี่ในส่วนของตัวแอร์นะ จะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาไลฟ์เนี่ยผมไม่นั่งไปขับมารอบแล้วเย็นมาก แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีตอนขับอีกทีนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวข้างๆเนี่ยน่าจะเป็น option ที่เอามาให้เสริมนะครับแน่นอนน่าจะเป็นลำโพงนะครับตัวหนังด้านบนตรงนี้เป็นหนัง สังเคราะห์เช่นกันคล้ายๆกับหนัง Alcantara แต่ว่ามันเป็นวัสดุทดแทนที่ดูแล้ว เหมาะสมเลยอะ ไม่ดูน่าเกลียดนะคือการเย็บสวยงามมากๆครับเห็นไหม หน้าจอยาวมากๆครับ พามาดูกันด้านหลังเล็กน้อยนะนิดหนึ่งผมค่อยๆเจาะทีละนิดทีละนิดนะครับไม่รู้ว่าไลฟ์สดแล้วจะนานขนาดไหนนะอันนี้ก็เป็น ORA Good Cat นะที่คุณผู้ชมได้อยู่ดูอยู่นะตอนนี้นะครับก็เป็นรถที่ค่อนข้าง น่ารักเลยทีเดียวใช้ก็บอกว่าน่ารักเลยหลายๆคนตอนนี้คำถามในหัวเนี่ยถามมาเยอะมากๆก็ในเรื่องของราคาอย่างตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 1,059,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นตัวท็อปจะอยู่ที่ 1,190,000 บาทหรือประมาณ 1.2 ล้านนะฮะ นี่ ORA Good Cat นะครับสวยงามมากๆข้างหลัง มีที่ชาร์จ ไฟด้วยเป็นน่าจะเป็น USB ใช่เป็น USB นะครับแล้วก็มีพรม จะบอกว่าพื้นฐานการออกแบบของเขานะข้างล่างเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดู เป็นแบตทั้งหมดเลย เป็นแบตทั้งหมดเลยเห็นไหมแผ่นแบตทั้งก้อนเลยนะครับ เป็นแผ่นแบตทั้งก้อนเลยนะครับถ้ามีโอกาสนะอยากจะยกให้ดูเหลือเกินนะฮะถ้ามีโอกาสยกให้ดูจะยกให้ดูนะ นี่ครับข้างหลังเขียนว่า ORA Good Cat ORA เฉยไม่มี Good Cat ปกติถ้าเป็นของจีนจะมี Good Cat แล้วก็มี Great Wall Motor อยู่นี้ไฟท้ายไฟเบรกยาวเหมือนปอร์เช่เลยนะฮะมีไฟเบรกตัวที่3อยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับ พามาดูข้างหลังนิดนึง ที่เปิดมาช่องสัมภาระนะครับดูเหมือนข้างในจะไม่มีที่เก็บแต่มาดูข้างหลังมีที่เก็บแล้วก็เบาะ2ตัวนี้สามารถ พับไปเป็น2เบาะ2ตัวนี้สามารถพับไปเป็น60-40ได้ด้วยนะครับก็จะได้วางของได้ง่ายขึ้นไม่ต้องพูดถึงถุงก๊อฟถุงก๊อฟน่าจะวางได้5 6 7ใบเลยทีเดียวนะครับเป็นรถขนถุงก๊อฟไปเลยทีเดียวนะฮะก็อันนี้เห็นนะมันสามารถดึงไปได้ ไม่ขอดึงนะนี่อันนี้ถ้าดึงตัวนี้ตัวเดียวพอจากรูปกันนี่ มันก็จะแบนเกือบราบนะครับแต่ไม่ราบทั้งหมดนะครับเห็นปะเห็นปะก็จะสามารถวางของวางถุงกอล์ฟได้เยอะเลยทีเดียว พื้นที่ ใส่กระเป๋าเดินทางได้สัก1 2 3 4ใบ พวก ขนาด20 ลิตรเนี่ย4ใบสบายๆนะครับ แต่ว่าไม่มีระบบไฟฟ้าแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีเขาเรียกว่า option นะครับระบบไฟฟ้าประตูไฟฟ้าอันนี้เป็นประตูธรรมดาอันนี้กล้องชัดมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเล็กน้อยเดี๋ยวขึ้นไปสตาร์ทนิดนึงนะครับอันนี้ผมขอปิดก่อนเนาะ ปิดก่อน How do ข้างหลังมี diffuser นะครับท่อไอเสียไม่มีนะครับคันนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับเป็นรถไฟฟ้าเขาไม่มีท่อไอเสียแล้วนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะ รอบๆคันเลย มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้นะครับภายใต้ห้องเครื่องเป็นยังไงผมชอบดูมากเลย วัสดุนะครับ ไม่ธรรมดานะเพราะว่าตัวนี้นะครับอย่างที่ทราบไปนะครับตัวราคาเริ่ม ไม่ได้ราคาเริ่มต้นราคาเริ่มต้น 900,000 กว่า 989,000 เนี่ยไม่แน่ใจว่าโชว์รูมไม่มีขายจะมีขายแค่2ตัวคือตัว400 Pro กับตัว500 Pro นะฮะก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,59,000 บาทครับ 1,59,000 บาทความน่ารักนี่ใช้ได้เลยทีเดียว พามาดูกันทุกประตูเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ นี่เข้ามาดูวัสดุสวยงามนะครับเห็นไหม นี่พามาดูคล้ายๆกับมาดูด้วยตัวเองเลยสังเกตนะครับ ตัวแอร์เนี่ยไม่มีปรับตัวลมจะปรับด้วยเสียงเท่านั้นนะฮะแล้วก็ตัวเกียร์เป็นตัวคล้ายๆกับตัวฮาวาว หมุนเอานะครับมีแค่3อันแล้วก็โหมดการขับขี่จะปรับที่ฝั่งนู้นอันนี้มี park อันนี้มี เบรกมือ นะครับมีที่ชาร์จแบตเพิ่มอีกอันนั้นอันนี้น่าจะเป็นตัวลิงก์ พวก Apple CarPlay พวกนี้ครับ อันนี้มีชาร์จไฟแบบอย่างนี้มาด้วยพื้นฐานนะครับ เงิน40 บาทนี้อันนี้เขาลดไม่ได้แถมนะครับ มาอย่างนี้นะครับ เขาบอกห้ามวางแก้ววางได้แต่ขวดน้ำนะ ห้ามวางมีที่วางแก้ว2ใบนะครับ ภายในนี้มีอะไรบ้าง ที่วางของค่อนข้างลึกใส่ซีดีได้หลายอันไม่มีซีดีไม่มีซีดีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีซีดีแล้วนะครับขออภัยแล้วในส่วนของข้างบนนะนี่ ตรงนี้ที่วาง ใส่แว่นนะครับแว่นกันแดดนะครับอันนี้ เขาเรียกว่า ไฟภายในรถนะครับเปิดไฟภายในรถนี่สวยงามใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของม่านเปิดม่านบังแดด เปิดม่านบังแดดแบบไฟฟ้า แล้วก็สามารถเปิดได้แบบ ใช้งานแบบเสียงด้วยนะครับอันนี้แบบมือแบบไฟฟ้านะครับก็เปิดปิดได้อย่างนี้เลยเป็นซันรูฟ นะครับ ถ้าเป็นซันรูฟเปิดให้ดูนิดนึง นี่นะครับ แค่นี้เหรอ ต้องเปิดอย่างนี้ดิ ได้ต้องเช็ดหน่อยนะ นะครับแล้วก็ปิด ได้เลยนะครับนอกจากว่าจะปิดด้วยมืออย่างนี้แล้วเราสามารถปิดได้ด้วยเสียงด้วยนะฮะเพราะว่าระบบของ ORA Good Cat เนี่ยค่อนข้าง support มากับเสียงพูดแล้วก็ค่อนข้างเข้าใจนะบอกว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายเขาไม่โง่อ่ะโอเคเขารู้เรื่องแล้วอันนี้แบบชาร์จนี่ไฟชาร์จจะเป็นแบบไฟชาร์จแบบ DC กับ AC นะครับถ้าชาร์จทั่วไปก็อย่างนี้อันนี้ชาร์จเร็ว ก็จะชาร์จได้ที่ประมาณ45-46 นาทีไวมากแต่ 80% นะแล้วชาร์จช้าเนี่ยก็ประมาณ6 ชั่วโมง ก็กลับบ้านไปก็กลับไปชาร์จก็สามารถเต็มได้ไม่นานนะครับ ถือว่าโอเคอันนี้อยากดูเลยในห้องเครื่องเพราะเรายังไม่ได้ไปไหนวันนี้ไลฟ์สดนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี วิดีโออีกทีนึงผมขออนุญาตไม่รู้เปิดยังไงนะ <laughs> คือใหม่มากๆครับผมยังไม่ได้ดูรถเลยนะครับ มาถึงก็ไลฟ์สดเลย ข้อมูลพื้นฐานเนี่ยก็มาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับมาจากทาง s w Motor นั่นแหละนะครับก็เป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆนะครับที่มีรถอย่างนี้มาให้เราได้ดูกันนี่เปิดมาดูมาจับที่เดิมนะครับ เอามาดูนิดนึงใต้ห้องเครื่องลุ้นเหมือนกันนะฮะว่าข้างล่างนี้มันมีอะไรเราก็ไม่เห็นนะ นี่เลยไม่มีเครื่องยนต์มีแต่มอเตอร์ครับมีแต่แบตเตอรี่นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะ แม่งมีคานมาเลยวะมีคานมาทั้งอันเลยเป็นเหมือนทามิยาไปแล้วอะนะเนี่ยมีแต่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับพึบไปหมดนะฮะแล้วก็ระบบไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็มีระบบแอร์นะครับ ฟิว ทั้งหลายแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มาอย่างนี้แล้วก็ ยังมีการระบายความร้อนด้วยการใช้ของเหลวอยู่นะครับก็น่าจะพวกเลี้ยงความร้อนจากมอเตอร์นั่นแหละนะครับ น้ำฝน อันนี้อะไรวะเนี่ยน้ำ อุณหภูมิสักอย่างหม้อน้ำแอร์นี่แอร์ นี่มีแผงแอร์อยู่ข้างล่างนะ ก็ค่อนข้างโอเคเดี๋ยวผมจะมาเจาะกันอีกทีนึงหลายๆคนที่สนใจนะผมก็เพิ่งเปิด ฝากระโปรงครั้งแรกให้คุณได้ดูนี่แหละเหมือนกันเลยนะครับ ใต้ฝากระโปรงนะครับ เป็นเหล็กที่ค่อนข้างหนานะใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าไม่หนักมากไม่หนักมากใช้ได้อยู่ ไม่หนักไม่หนัก สวยงามครับข้างในก็อย่างที่ท่านเห็นนะเปิดมาก็ตกใจนิดนึงมีแต่ไฟฟ้าแล้วนะครับโอเคขอปิดนิดนึงนะครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ รู้สึกตรงนู้นจะมีเรดาร์ด้วยนะครับที่ตัว รถตัวกระจกรถจะมีเรดาร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาขับขี่เนี่ยเขาจะมีการระยะการเบรก ค่อนข้าง safe เลยแหละอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับรถตัว ORA Good Cat เนี่ยก็จะมีในเบาะในส่วนของเบาะ ปรับคราวนี้เขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่า6ทิศทางหน้าหลังซ้ายขวา นี่โอเคบนล่างหน้าหลัง แล้วก็บกอันนี้อย่างนี้6ทิศทางนะครับ เป็นตัวเดียวนะฝั่งนู้นเป็นปรับมือนะครับ นี่ตอนนี้อยากรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ละคนอยากรู้อีกอย่างหนึ่งขึ้นไปสตาร์ทเล็กน้อย ตัวนี้สตาร์ทเนี่ยไม่มีปุ่มสตาร์ทให้เราเห็นแล้วสังเกตนะครับไม่มีปุ่มสตาร์ทให้เราเห็นแล้วแต่ว่าเหยียบเบรก เสร็จเขาพร้อมเลยแต่สังเกตนะผมเหยียบเบรกนะขึ้นเลย Ready เหยียบเบรกใส่เกียร์ N ถูกแล้ว ใช่เหยียบเบรกแล้วใส่เกียร์ N แล้วจ้ะเหยียบเบรกใส่เกียร์ N มีคนนั่งคนขับอ๋อต้องนั่งแล้วขับแล้วคาด belt ด้วยนะถ้าไม่คาด belt นี่มัน error นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดตอนขับขี่ไปข้างนอกกันอีกทีหนึ่งนะทีเดียวแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับสำหรับคันนี้ใหม่มากๆนะฮะพามาดูข้างๆด้วยตรงนี้มีจับกระจกไฟฟ้านะครับกระจกออโต้ไหมออโต้ ออโต้ซ้ายขวาเลยนะฮะ สี่บานเลยออโต้สี่บานเลยโอเคออโต้สี่บานเลยออโต้สี่บานเลยนะครับปึ้งปึ้ง ออโต้ทั้งขึ้นทั้งลงนะฮะใช้ได้ใช้ได้ออโต้ทั้งขึ้นทั้งลง โอเคอันนี้โหมดการขับขี่ อันนี้ระดับไฟนะครับอันนี้กันรถลื่นอันนี้ปิดรถตึ๊บนี่ปิดรถอันนี้คือปุ่มเปิดปิดรถนะครับ อันนี้เด็ดจริงแล้วก็โอเค ถือว่า น่ารักมากๆนะครับกับรถ ORA Good Cat คันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่บนโลกนี้นะครับจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในคันนี้ถือว่าสวยมากจริงสำหรับ ORA Good Cat เดี๋ยวเราจะพาไปขับขี่กันด้วยนะครับไลฟ์สดเช่นกันไม่มีเตรียมไม่มีตัดต่อของจริงหมดเลยนะครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับกับรถ ORA Good Cat นะครับเป็นอีกหนึ่ง คันนะที่ใครๆหลายๆคนอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงถามว่าอยากมีไหม ทุกคนต้องมีความอยากมีแหละเพราะว่าถึงเวลาหนึ่งมันจะต้องเป็นไฟฟ้ากันหมดทั้งโลกแล้วนะครับก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของโลกยุคใหม่นะครับที่ใครๆก็อยากจะได้สัมผัสและอันนี้ผมพาเจ้าคันนี้มาดูเพื่อจะได้เห็นนะว่านวัตกรรมของโลกมันเปลี่ยนไปไวมากๆนะฮะกับรถยนต์นะจะเป็นรถทามิยาแล้วขอบคุณมากๆแล้วครับว่าที่เมื่อก่อนมีรถทามิยาให้ผมเล่นผมเข้าใจพื้นฐานการทำรถพวกนี้มาอย่างดีเลย <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยว เราไปขับรถกันนะครับวันนี้มิกกี้ยังไม่ลาไปไหนเดี๋ยวไปต่อสวัสดีครับ